บทบาทใหม่ ดาราสาวผันตัวจากนางเอกละคร สู่นักธุรกิจ แมท ภีรนีย์ปลื้มใจเปิดตัวธุรกิจ pitipata ร้านนวดสไตล์มินิมอลใจกลางเพลินจิต ด้านเพื่อนพี่น้องร่วมวงการบันเทิง แห่ตบเท้าแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เช่น แต้วณฐพร มิ้นท์ชาลิดา มิวนิษฐา วุ้นเส้นวิริฒิพา บอลภราดร และเหล่าคนสนิทอีกมากมาย แมทได้ประกาศผันตัวสู่บทบาทใหม่ของเธอ ผ่านทาง IG ของเธอ ขอบคุณทุกคนที่มอบความรักและสละเวลาเดินทางมาให้กำลังใจเธอ โดยมีใจความว่าขอบคุณความรักจากทุกท่านที่สละเวลามาให้กำลังใจนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เปิดแล้วนะคะ ร้านนวด pitipata